เป่าผมยังไงให้แห้งไว
มินจะใช้ไดร์เป่าผมในการเป่าผมนะ มินจะไม่ใช้พัดลม
เพราะพัดลมอ่ะเป่าแล้วหนังศีรษะจะไม่ค่อยแห้ง
พอหนังศีรษะไม่แห้งจะเป็นปัญหาของเชื้อราการคันผมร่วงได้
วิธีเป่าผมของมินมินจะถือไดร์แบบสูงๆแบบนี้ให้ห่างจากหนังศีรษะประมาณ 15 เซน
หรือใครจะแบ่งผมเป็นช่อๆก็ได้นะ ก็ทำให้ผมแห้งไวเหมือนกัน
วิธีเป่าผมแบบเนี้ยมันจะทำให้ผมเราตรงแบบตรงธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องหนีบ
การเป่าผมแบบนี้มันจะทำให้หนังศีรษะแบบแห้งสนิท
ถ้าผมยาวแบบมินน่ะหนังศีรษะกับกลางผมจะแห้งใช่ไหมตรงปลายผมจะไม่แห้ง
ก็คือมินจะเน้นเป่าบริเวณหนังศีรษะเป็นหลักก่อน จากนั้นก็ค่อยมาเก็บปลายโดยเป่าในลักษณะแบบนี้เลย
ผม
จับปลายผมแล้วก็เป่า
หรือเราจะไล่ก็ได้นะ
การเป่าแบบนี้จะทำให้หนังศีรษะไม่อับชื้น หนังศีรษะแห้งผมก็จะไม่ชี้ฟูจะตรงสวย
และ ที่สำคัญอะเวลาเราเป่าผมมาแล้วหนังศีรษะเราแห้งใช่ไหมเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเส้นผมไม่ว่าจะเป็นรังแคเชื้อราผมร่วง
แล้วก็มินจะเลือกใช้ไดร์ที่มีไอออนลบเพื่อช่วยถนอมเส้นผมและลดผมชี้ฟู
แล้วก็เป็นไดร์ที่เป่าผมแห้งไวด้วยนะเชื่อปะมินใช้ไดร์ตัวเนี้ยมินเป่าไม่ถึง10 นาทีผมมินก็แห้งแล้วนะ
มินจะใช้โหมดลมร้อนสลับลมเย็นเพราะมันเป็นโหมดที่ถนอมเส้นผมที่สุด
ยังไงก็ลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูนะ